มาแล้วนะครับลุงพลมาถึงแล้ว มาพร้อมกับพญานาคนะครับ มาพร้อมกับพญานาค ต้องมีเงินยัดด้วยนะครับ ลุงพลเลยครับ มาอีกแล้ววันนี้
อ้าวแล้วบอกว่ามาวันศุกร์
พรุ่งนี้หยุดครับ วันนี้มานอนด้วย โอ้ครับ FC ล้นหลามขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
เอาไปไปเอามาเข้าไป
4 ท่วมครับได้ครับได้
ใกล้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 ยังพอใกล้
ดูกล้องครับ1 2
นี่มาอย่าเพิ่ม
โอเคครับ วินาทีลุงพลถึงบ้านนะครับ
สวยหล่อมากเลย ครับ
ที่ลุงพลถึงบ้านนะครับ FC มารอเพียบ คนเยอะมากนะครับรอลุงพลโอ้ฝนมาพร้อมพญานาคครับฝนโปรยปลายอากาศเย็นมาก
ไหนย่าเข้าไปไหม เอาสั่งให้ ใกล้ๆกันนะแม่เว้ย ไปเราปวดเหี่ยวไปแห้งแล้วจะไปเหี่ยวละ
ว่าอนุญาตเหี่ยว2 นาทีนี่
ไหนป้าแตน
ไข่น้ำแดง ไปดูเดี๋ยว มากล้องดับ กล้องดับ
จุดธูปด้วย21 ดอกโอ้21 ดอก ลุงพลน่าจะได้พิธีการมาแล้วเนาะเดี๋ยวสักครู่จะเอาลงเนาะแกบอกว่ารอแกก่อนแป๊บนึง FC มาถึงก็ถ่ายรูปนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ หาโต๊ะตั้งใช่ไหม อันนี้ได้มาจากวัดที่ไปทอดกฐินมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ ศักดิ์สิทธิ์มากนะเป็น
ใช่ครับ
น่าเป็นสายพันธุ์
งาดำเลยวะ ถอดหมวกไหมถอดหมวกไหมไม่ถอดหมวก
ก็เป็นโต๊ะก่อนนะครับนี่ของแม่สารพีเสร็จแล้วนะสารพีสารคามเสร็จแล้วนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ดูทุกวัน
อ๋อขอบคุณครับมาจากไหนครับ
จากยโส
อ๋อขอบคุณครับ
คือประธานที่เล่า นะครับ
บอยกว้างแขนเอาไว้นะ กว้างแขนเอาไว้ไหม เอา คนละทางก็ได้คนละทางก็ได้เอา เอาคนละทางเอาสองคน
ป้าแตนนะครับฝั่งนี้ป้าแตน
ไปถ่ายมาถ่ายนี่ยัง ไปแม่เขาไปแม่ไป เดี๋ยวมาแม่ มองเป่าอยู่ตาหาโมง
อันนี้ครับ พรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้หยุดก็เลยมาครับมานอนนี่แหละมานอนด้วยครับ พญานาคนะครับ สารวัตร สุดยอดเลย ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับสารวัตร
ทหารเอกใช่ไหม
ทหารเอกครับ
ทหารเอก
ติดตามตลอดนะครับติดตามตลอด
ครับดูนะดูโชคนะครับดูโชคนะครับโอ้โห เต็มเต็มเลยครับเต็มเต็มเลย
1
โอเคครับ
ป้าแตนไปเอาทูบอยู่ บ่ไปปะ อ่ะหนึ่งสอง อ้าว
จะยิงหมดนะ
เอาตั้งไหนครับลุงตั้งนี่เหรอ
นี่ก็เป็นลูกน้องปู่ เป็นลูกศิษย์ปู่ มีเหตุได้มา ฮะมีเหตุได้มาไม่รู้เรื่องหรอกว่าไปเอาปู่มา มาจากสระบุรี เพิ่งได้มีเหตุเพิ่นไปกฐินแล้วไปถวายต้นกฐิน แล้วก็ให้องค์ปู่ ทางวัดก็ให้
เดี๋ยวยึดดีๆยึดดี
นี่เอาก้อน
สวัสดีครับ
ตรงนั้นมันไม่
ๆนี่ครับ
สวัสดีครับ ก็ขาไม่ค่อยดีนะครับเราก็ ขานิดนึงครับ
ลุงกลับไปข้างในครับ ยกยังยกพญานาคเลยบ่ ไม่ต้องช่วยกันแล้วนะ
ยกไกล
ยกไปข้างหลังเด้อ
เอามาเข้าไปเนี่ย
คุณก้อนป่ะ
มาถึงได้แล้วพี่
ถึงเมื่อกี้ครับ เราจะเลิกงานมา
คุณได้แล้วเอาลงเลยแล้วว่าต้องไม่ใช่นี่ เอาลูกพ่อแล้วมั้งครับ
ตั้งเรียบร้อยครับ
เอาขันหามา